ครับสวัสดีครับสมาชิกแฟนหมัดมวยทุกท่านครับ เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการประจำมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝ่ายแดงนั้นวันชัยน้อยพานทองยิมหรือว่าวันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อย ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ปะทะเดือดกับเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ Water อุบล หรือว่าเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามนั่นเองนะครับ ฝ่ายแดงนั้น ยี่สิบห้า ปีเป็นรุ่นพี่นะครับ เป็นรุ่นพี่ หก ปีเลยทีเดียว หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรร้อยกว่าไฟบนผืนผ้าใบ ห้าสิบแปด กิโลกรัมปล่อยๆจากจังหวัดนครพนมครับ ซ้อมอยู่ที่แฟร์เท็กซ์นะครับพัทยา ในฉายาเดิมก็คือสิงห์ปาปากน้อยหรือว่าระเบียงฟู้ดนครพนม ทรงมวยเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมดี ไอ คิว สมองมวยดีอาวุธเร็วมีหมัดศอกระยะประชิดสวนแรง หนักแรงทุกลูกครับ ฟอร์มของวันชัยน้อยนะครับสามฟอร์มหลังนั้น ชนะคะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วมาแพ้คะแนนให้กับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ล่าสุดนั้นแพ้คะแนนให้กับฉลามดำ ในการป้องกันแชมป์นะครับ แพ้คะแนนให้กับฉลามดำแบบสามเสียงนะครับ นายกเอท่าสลาในพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ที่มวยไทยเจ็ดสีครับ ในขณะที่คู่ชกวันนี้นะครับฝ่ายน้ำเงินเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ Water อุบล อายุอานามนั้นเป็นรุ่นน้อง สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรสูงยาวลอยกว่า ห้า เซน ร้อยกว่าไฟบนผืนผ้าใบด้วยเช่นเดียวกันเวทปล่อยๆนั้นหนักกว่า สอง กิโลครับ หกสิบ กิโลกรัม จากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมอยู่ที่จอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ครับ ในฉายาเดิมก็คือเดชเพชรสีทอง นะหรือว่าจอพัทยากีฬาสยามนั่นเองนะครับทรงมวยเป็นมวยซ้ายฝีมือด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ถือว่าซ้ายเจอซ้าย อาวุธหลากหลายครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายเหลี่ยมตัวดีหลากหลาย หนักแรงทุกลูกครับ ฟอร์มของเพชรสยามนะครับ แพ้คะแนนให้กับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ แล้วมาชนะคะแนนนะครับเพชรสังวานสสมานกาเมนพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล่าสุดนั้นชนะคะแนนสองพยัคฆ์ เจ พี Power ครับในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์มวยไทยเจ็ดสีครับ วันนี้ถือว่าถูกคู่และก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าดูน่าชมแบบว่าพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวง วันชัยน้อยนั้นถือว่า อาวุธหลากหลายจุกจิกนะครับ ไอ คิว สมองมวยดี ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ จุดเปลี่ยนของเกมน่าจะอยู่ที่พิกัดเวท เพราะว่าเวทวันชัยน้อยนั้นเล็กกว่าครับสองกิโล นะวันชัยน้อยต่อยในพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด วันนี้ปล่อยเวทขึ้นมาชนกับนะครับรุ่นน้องอย่างเพชรสยามซึ่งสูงยาวลอยใหญ่กว่า ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นั้นมองดูว่าบทเบียดไปแล้วแต่ท้ายน่าจะมียุ่นมียุบได้ครับสามยกนั้นกินกันลำบากแน่นอนครับแต่ว่าท้ายที่สุดท้ายเกม สี่ห้า นั้นมองดูว่า มองดูว่าความหนักแรงของเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ Water อุบล น่าจะมีลูกหนักหนักแรงและหยุดเกมเสิร์ฟการเดินบทเดินเบียดของวันชัยน้อยได้และจะพลิกชนะเดือดที่ช่องเจ็ดสีในวันนี้เข้าไปที่เพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ อุบล จะชนะวันชัยน้อยพานทองยิมไปในที่สุดครับ บริษัท เอส บี Marketing ประเทศไทยจำกัด ผู้นำด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าสู่ครัวเรือนอย่างแท้จริง สินค้าเกรดพรีเมียมคุณภาพสูง กล้ารับประกันถึงหนึ่งปีเต็มใช้ก่อนผ่อนทีหลังไม่เช็คเครดิตไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันบริการหลังการขายแบบอุ่นใจโดยทีมงานการตลาดและฝ่ายขายลงพื้นที่เยี่ยมเยือนถึงบ้าน อยากได้อะไรให้บอก เอส บี Marketing จัดให้ทันที ส่งตรงส่งถึงส่งไว มีศูนย์จำหน่ายและบริการทุกจังหวัดทั่วภาคอีสานเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนคิดถึงเรา เอส บี Marketing ประเทศไทย สนใจสินค้าปรึกษา ที่คุณออสวิโรจน์แก้วฉลวยโทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หก ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หก บริษัท เอส บี Marketing ประเทศไทย ผูกพันใกล้ชิดเป็นมิตรทุกครัวเรือน
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ